สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชิริยาสุมิลานะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสำรวจต้นไม้ที่ขาดสารอาหารภายในสาขาของเรากันค่ะ ต้นแรกนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะคือสวนตรงหน้าสาขาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะต้นแรก
สำหรับต้นแรกนะคะ ต้นนี้มีอาการขาดไนโตรเจนค่ะ จะสังเกตได้จากใบแก่ด้านล่างเหลืองทั้งใบ แต่ว่าใบอ่อนด้านบนเนี่ยยังคงเขียวอยู่ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่ถูกใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อพืชขาดไนโตรเจน พืชก็จะดึงนำไนโตรเจนจากใบแก่ไปใช้ในใบอ่อนค่ะ เนื่องจากใบอ่อนยังต้องการสารอาหารมากเพื่อสร้างเซลล์ใหม่และก็ใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ทำให้เมื่อขาดไนโตรเจนนะคะ ใบแก่จึงจะเกิดอาการเหลือง นอกจากนี้ก็ยังมีผลทำให้การเจริญเติบโตลดลง ต้นแคระใบเล็ก ผลผลิตลดลง แล้วก็ถ้าขาดไนโตรเจนมากๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ต้นพืชตายได้ค่ะ
ต่อมานะคะ ต้นที่สองค่ะ คือต้นนี้ค่ะ ต้นลีลาวดีนะคะ ทุกคน
สังเกตที่บริเวณใบนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าต้นนี้เนี่ยขาดแมกนีเซียมค่ะ โดยใบเนี่ยจะมีจุดสีเหลืองกระจายทั่วใบ แล้วก็ปลายใบเนี่ยเริ่มมีรอยไหม้แล้วนะคะ เป็นเพราะขาดแมกนีเซียมต่อเนื่องนานทำให้การสังเคราะห์แสงเสื่อมลงอย่างหนัก เพราะแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบสำคัญในคลอโรฟิลล์ซึ่งถูกใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงค่ะ ดังนั้นเมื่อขาดแมกนีเซียมเนี่ยทำให้พลังงานไม่เพียงพอต้นไม้จึงอ่อนแอ และถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยต้นไม้ก็อาจตายได้ค่ะ
สามนะคะ นี่นะคะ ต้นที่สามของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
สำหรับต้นที่ 3 นะคะ
นี่
ต้นนี้เนี่ยก็ขาดแมกนีเซียมเหมือนกันค่ะ แต่การจะไม่รุนแรงเท่าต้นที่ 2 สังเกตจากใบแก่เนี่ยเริ่มมีสีเหลือง แต่เส้นใบเนี่ยยังคงมีสีเขียวอยู่ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ แมกนีเซียมถูกใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อขาดแมกนีเซียมเนี่ยจึงทำให้ใบแก่เนี่ยมีสีเหลือง แต่ว่าใบอ่อนยังคงเขียวอยู่ เพราะพืชพยายามส่งแมกนีเซียมไปเลี้ยงส่วนที่ยังเป็นใบอ่อน แต่ว่าผลเสียก็คือพืชสามารถสร้างอาหารได้น้อยลง แล้วก็มีการเจริญเติบโตเนี่ยหยุดชะงักค่ะ โอเคค่ะ จากตัวอย่างพืชทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ ช่วยทำให้เราเห็นว่าอาการขาดธาตุอาหารของพืชเนี่ยสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ ผ่านแค่การดูใบเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าขาดไนโตรเจนเนี่ยก็จะทำให้ใบแก่เนี่ยมีสีเหลือง แต่ว่าใบอ่อนยังมีสีเขียว เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยถูกลำเลียงไปใช้ในใบอ่อนแล้วนะคะ ส่วนการขาดแมกนีเซียมเนี่ยก็จะทำให้ใบเนี่ยมีสีเหลือง แต่ว่าตัวเส้นใบเนี่ยยังมีสีเขียวอยู่ แล้วก็ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยก็จะทำให้พืชอ่อนแอ แล้วก็ผลผลิตลดลงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะดูแลรักษาต้นพืชของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราควรหมั่นสังเกตอาการของพืชบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ